สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำแนวทาง มาฝากคือเก่าเนาะจ้ะหลายสำนักหลายอาจารย์ก็เข้าไปเบิ่งให้จบเนาะจ้ะเนาะก่อนสิไปเบิ่ง แนวทางยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งช่องยายไพรสีนำแน่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปพบกับอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าสูตรล่างระยะระยะสั้นว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า ยายไพรสีไปพ้อมาเนาะก็เลยเอามาให้งวดนี้เพิ่นก็ให้ มามี หลักสิบก็มีศูนย์มีหนึ่งหลักหน่วยก็มีหกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้มาศูนย์หกหนึ่งหกเนาะจ้ะเนาะสิบเจ็ด มกราว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้ะ อาจารย์ท่านนี้เพิ่นก็ให้งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีสามมีแปดเนาะจ้ะมันก็เข้า แปดเนาะจ้ะสองแปดว่าซั่นจ้ะเด่นบนเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาสองสามห้าหกเก้าว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดก็ลองเบิ่งเอาเนาะจ้า อันนี้เลขล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสามชุดเนาะหนึ่ง หนึ่งแปดหกสามหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเนาะก็เข้าหนึ่งเก้างวดนี้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งศูนย์ห้าสี่ห้าเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้า อันนี้เป็นเลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้าสิบเจ็ดมกราว่าซั่นเพิ่นก็ให้หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่แปดข้างบนเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างเพิ่นก็ให้มาสองหนึ่งสองห้าสองแปดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นก็ว่าเมษาวานเมฆาว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้มา หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นเป็น ไอ้หวยคนสุรินทร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นก็ให้มาแปดศูนย์หกแปดหนึ่งหก แปดแปดหกเจ็ดห้าหกเนาะจ้ะเนาะสองตัวบนก็ให้ศูนย์หกหนึ่งหก แปดหกหกห้าเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างเพิ่นก็ให้มาห้าแปดห้าเก้า หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดเจ็ด และแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะหวยคนสุรินทร์เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นว่าต่อพยัคฆ์ อีสานใต้ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นก็น่าจะให้เขาเนาะจ้ะเนาะหนึ่งเก้างวดนี้เพิ่นก็ให้มา ศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองหกสอง ห้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าและแปดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยนะจ้า อันนี้เลขเพิ่นก็ว่า เพิ่นให้มา รัฐบาลไทย วิ่งห้าว่าซั่นจ้าอาจารย์เดียวมหาเวทว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้สองห้าสองเก้าห้าแปดสามเจ็ด สามตัวเพิ่นก็ให้แปดสองห้าห้าสองเก้า สามห้าแปดแปดสามเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นก็บอกให้เน้น สองห้ากับห้าแปดเนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นว่าโยมซื้อหวยยังว่านะเพิ่นว่าซื้อหวยยังน้อโยมเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สองห้าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปแล้วก็จะอันนี้ สองตัวบนแอดเก้า แอดสิบเก้าว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหลักสิบ หกกับเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ หน่วยหลักหน่วยเพิ่นก็ให้มาห้าเพิ่นก็ จับคู่ให้หกห้าเจ็ดห้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็กันเก้าห้าว่าซั่นจ้ะสองตัวบนเด้อจ้ะ อันนี้ วิ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็น่าจะให้เขาเนาะยายไพศรีบ่ได้จับคู่กันมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะงวดนี้สิบเจ็ดมกรา วิ่งบนมาหนึ่งตัวสั่นจ้ะเพิ่นก็ให้สี่กับห้าเนาะจ้ะเนาะ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์พะนะจ้ะเพิ่นว่า ท้ายนี้ยายสียายไพศรีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอให้ท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า